วิภาวี ศรีทอง วอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งที่3จอมขุดเนชั่นลีกสนามแรก มด วิภาวี ศรีทองวอลเลย์บอลหญิงไทยมีผลงานค่อนข้างดีในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สนามแรกหลังมีการเผยสถิติต่างๆหลังจบการแข่งขันทั้งที่ตุรกีและบราซิลขณะที่ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีทำแต้มสูงสุดของตบสาวไทย มด วิภาวี ศรีทองวอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งอันดับ 3 ขุดยอดเยี่ยม Best Digger หลุมขุดได้ 51 ครั้งและขุดไม่สำเร็จ 5 ครั้งเป็นรองเพียงหวังเมิ่งเจียจีน ที่ขุดได้ 56 ครั้งและเคียร่าฟานริก แตนาดา ที่ทำได้ 53 ครั้ง นอกจากนี้ มด วิภาวียังรั้งอันดับ 2 ร่วมรับลูกเสิร์ฟยอดเยี่ยมหลังรับเสิร์ฟเข้ามือเซต 28 ครั้ง ขณะที่ผลงานนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ทำผลงานดีสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยในทำเนียบยอดเยี่ยมอื่นๆ มีดังนี้ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีทำคะแนนสูงสุด 57 คะแนนรั้งอันดับ 12 คะแนนสูงสุด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรรั้งอันดับ 7 เสิร์ฟยอดเยี่ยมจากการทำไป 7 แต้ม นุกนิก ณัฐนิชาใจเสนรั้งอันดับ 7 เซตยอดเยี่ยม